ชาวศิวิไล BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ด้วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียด กำกับบังคับควบคุม ให้ชาวศิวิไล BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรง อยู่อย่างมั่นคงยั่งยืน มีทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ตามแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ปรับปรุงพัฒนาชีวิต เป็นอย่างอยู่ให้มีความมั่นคงยั่งยืนมีตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลาย เป็นปกติ ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัย อโหสิกรรม เป็นปกติของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ดำรง อยู่อย่าง มั่นคงยั่งยืน มาตลอด เพื่อการปรับปรุงพัฒนา ให้ธรรมทุกธรรมจากทุกนิพพาน เกิดเป็น ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นรัก เมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นความรัก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นทานBARAMI ศีลBARAMI เนกขัมมะBARAMI ปัญญาBARAMI วิริยะBARAMI ขันติBARAMI สัจจะBARAMI อธิษฐานBARAMI เมตตาBARAMI อุเบกขาBARAMI ที่เป็นBARAMI ทั้ง30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ใน แต่ละหน่วย ของนิพพานธรรมBARAMI 30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นหน่วยของBARAMI 30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยBARAMI 30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ให้ทำ ทุกธรรม เกิดเป็นธรรมBARAMI 30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดธาตุ ให้เกิดเป็นธาตุ ที่เป็น เครื่องจักร ไปตามเครื่องจักรละเอียด ของBARAMI 30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีพลังงานละเอียดBARAMI 30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธาตุประกอบกัน เป็นร่างกายของท่อทานธรรมBARAMI 30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีศูนย์กลาง ของท่อทานธรรมBARAMI 30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง เส้นทางสายกลาง ร่างกายของท่อทานธรรมBARAMI 30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นแกนกลาง เส้นทางสายกลาง ของท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นเส้นทางการไหลเวียน ของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เชื่อมโยง การไหลเวียนกระแสธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลาง แผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่ปรับปรุง พัฒนาอยู่ตลอดเวลา ตัวตนที่แท้จริง ของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รักษาตัวเอง รวบรวมตัวเอง ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ด้วย ตัวเอง เพื่อให้ดำรงอยู่อย่างมีตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลาย ให้เกิดการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยุติ วิกฤตอุปสรรคปัญหา ซึ่งมาจากธรรมที่ไม่ใช่ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำBARAMI 30 ทัศนี้ กำกับบังคับควบคุมสร้างเลี้ยงรักษา ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิด รับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อยู่ณตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการ หล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแลวิพานธรรมBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดการดำรงตัวตนเที่ยงแท้ ของBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไปได้ ตลอดไป ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เราเปลี่ยน วิกฤตอุปสรรคปัญหา เปลี่ยนแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ให้เกิดการสร้างแผนผังสำเร็จ เวลาBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่านนำให้เรา ทำหน้าที่ที่แท้จริง เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ณตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำBARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ความมั่นคงยั่งยืน มีตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลาย ของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มั่นคงยั่งยืนมาตลอด ครูบาอาจารย์ของเรา ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ไปพร้อมๆกับเราอยู่ตลอดเวลา ตาม การบังคับควบคุมของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อยู่อย่าง ปลอดภัย ด้วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มากเพียงพอ ตลอด มีอาหารเป็นพืชเป็นแร่ธาตุ ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซาก ของคนสัตว์สิ่งของ เกิดจากแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิด ชาวศิวิไล BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีปกติของทานศีลสมาธิปกติ ศีลห้า รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ละชั่ว ทำดี ละเอียดผ่องใส ด้วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นไปตาม การทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ครูบาอาจารย์ของเรา ให้รับรู้ อยู่ณตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นปกติ ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ ทำหน้าที่ที่แท้จริงร่วมกันต่อจากยังมีเมนูที่เป็น หัวไชเท้าดองก็มีนะจ๊ะ ที่เราปรุงรสด้วยมะนาว พริก ขิง ก็จะได้ผลที่ทำให้เรา ย่อยอาหารได้ง่ายสบายตัวอย่างเงี้ยฮะ โดยเฉพาะ อุณหภูมิที่หนาวเย็นน่ะ เมนูที่เขา ทำขึ้นแบบเกาหลี ก็เหมาะสมกับ อุณหภูมิที่หนาวเย็นจ้ะ ส่วนกรณีที่เป็นประเทศ ในเขตร้อนน่ะ ก็จะมีอาหารที่ ปรับอุณหภูมิไม่ให้ร้อน หรือแม้แต่อาหารที่ให้ความร้อน ก็จะต้องมีอาหารอื่นๆที่ปรับให้ มีความเย็นลง เราก็ลงรายละเอียดอย่างเงี้ย โดยสังเกตจากร่างกาย ซึ่งปกติ แล้วเขาก็จะ มีอุณหภูมิที่ร้อนนั่นเอง จากสิ่งแวดล้อมจาก อาหาร ที่ ปนเปื้อน ของที่เป็นอันตราย ที่เป็นผลทำให้ เกิดความร้อนมากขึ้นในร่างกาย เราก็แก้โดย ใช้อาหารที่ เขามีความเย็นมีความเป็นด่าง ที่เป็นผัก เป็นพืชที่ให้ความเย็น ที่เราหาได้ง่ายๆในพื้นที่จ้ะ ซึ่งในแต่ละที่เขาก็มี พืช ที่เหมาะสมกับร่างกายของผู้ที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆอยู่แล้วจ้ะ แบบที่ผู้รู้ได้บอกอะฮะ ที่บอกว่า พืชที่อยู่ในแต่ละฤดู เขาจะปรับตัว แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับเราได้จ้ะ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอ่ะ ก็จึงทำให้เรา ทานอาหาร ที่เป็นพืชในฤดูกาล ที่หาได้ในฤดูกาลนั้นๆน่ะ ซึ่งเรา จะรู้ได้ก็ ตอนที่เราลงไปเพาะปลูกเองเนี่ยแหละฮะ เพราะว่า ในช่วงนี้เขา ก็พยายามที่จะ ผลิตพืช ให้ได้ตลอดทั้งปีอ่ะ เลยทำให้เราจะต้องลงรายละเอียดพืช ให้มากขึ้น หรือว่า รู้พืชที่เราคุ้นเคยอ่ะ ให้มากขึ้นว่ามีประโยชน์อะไร แล้วเรา ทราบได้เลยว่า เราอยู่อย่าง เรียบง่ายมากเลยฮะ ไม่ได้ยุ่งยาก ด้วย แผนผังสำเร็จเวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่หล่อเลี้ยง เราอยู่ตลอดจ้ะ ในจักรวาลมนุษย์มีทั้งกาย ที่เป็นกายหยาบๆด้วยธาตุหยาบแล้วก็กายที่ละเอียดด้วย ที่ได้ธาตุที่ละเอียดอ่ะ อย่างเช่นมนุษย์แล้วก็มี มนุษย์ที่เป็นกายละเอียดก็มีจ้ะ ก็อยู่ใน พื้นที่เดียวกันนะจ๊ะ พื้นที่เดียวกัน ที่เราได้รับรู้ได้ รับรู้บางทีก็ได้เป็นเสียงนะ เป็นเสียงชัดเจนเลยล่ะ หรือว่าบางพวกก็ เห็นด้วย การรับรู้ที่ชัดเจนขึ้น มากกว่าเสียงก็มีฮะ ซึ่งเป็นเส้นทางให้กับ ธรรมทั้งหมดได้เลยจ้ะ แต่เรา แยกแยะ ให้ชัดเจน รวบรวมเฉพาะ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเขาก็จะมีการเชื่อมโยง ไปถึง พืชด้วยนะ พืชเนี่ยเขาก็มี ทั้งธาตุที่หยาบทั้งธาตุที่ละเอียด ซึ่งเป็นเส้นทางให้กับธรรม ส่วนที่เป็นคนเนี่ยก็มีทั้งคนที่มีธาตุ หยาบแล้วก็ คนที่เป็น ธาตุละเอียด ก็อยู่ พึ่งพาอาศัยกันจ้ะ แบบคนที่เขาบอกว่าคนลับแลอย่างเงี้ย คนลับแลแบบที่มีแบบ ธาตุละเอียด ไม่ใช่ว่าคนลับแลแบบธาตุหยาบนะจ๊ะ เขาก็จะมีพืช ที่เป็นธาตุละเอียดอยู่ด้วยนะ บางพื้นที่เราเห็นเป็น พืช เป็นต้นไม้ ที่มีน้อยอย่างเงี้ย ซึ่งในพื้นที่นั้นเนี่ยก็จะมี พืชที่เป็น ธาตุละเอียดแล้วก็มีคนที่มีธาตุละเอียดอยู่ในตรงนั้นด้วย ก็จะเห็นว่า ในส่วนของ พืชละเอียด คน ที่มีธาตุละเอียดอ่ะ เขามีพืช ที่ละเอียดมากเลยจ้ะ ดังนั้นการที่เรา ได้ อยู่ในโครงสร้างเนี่ยฮะ คนละเอียดแล้วก็พืชละเอียด ที่มี BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอยู่มาก มีความร่มเย็นจ้ะ และเราสามารถสร้างพืชหยาบให้เกิดขึ้นในตำแหน่งนั้นได้ด้วยจ้ะ ให้เกิดขึ้นอย่างหนาแน่นได้ด้วย เพราะว่า ในตำแหน่งนั้นก็มี พืชละเอียดที่หนาแน่นอยู่แล้ว ที่เป็นเส้นทางให้กับธรรมเป็นเส้นทางให้กับ BARAMI การสร้างพืชหยาบ ก็เป็นเส้นทางให้ทำเป็นเส้นทางให้ BARAMI ได้จ้ะก็จะรับกัน รับกับ ธรรมที่เป็น ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชื่อมโยงทั้ง ส่วนละเอียดส่วนหยาบกัน อย่างหนาแน่นเลยอย่างเงี้ยจ้ะ เมื่อเรา มีความ เป็นปกติ ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีความละเอียด แบบ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองตรวจตาดูแลนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้เกิดแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้าง ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้การขยายพื้นที่ ของ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เข้าสู่พื้นที่ของธรรมทุกธรรม ของธาตุทุกธาตุ ของทุกนิพพาน ได้ก้าวหน้า ตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย และลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สุขจันทสโรอยู่ณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 พระเดชพระคุณหลวงปู่สุขจันทสโร ไปพร้อมๆกับ